เขายังไม่ทำหมดบวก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 ได้บวกได้ อย่า อย่าอย่าทำอะไร carry ฉันตราบใดที่ฉันยังอยู่ carry ต้องไม่ตาย
พี่ตายหมดเลย
Are you lonely? I can help.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
มาดูแนวทางการเล่นโซ ลากะกันฮะ
Welcome to Wild Rift.
Every step, a new journey.
Minions have spawned.
เอ่อเพิ่ง stream ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับถึงปะวะเออถึงถึงก็ถึงแล้ว sup tank กับ sup มี skill เสริมมาไหนเล่นง่ายกว่ากันครับคนละแบบครับ sup tank ส่วนใหญ่ในเกมนี้จะเป็น sup ประเภท all in all in คือการที่แบบเปิดติดตายครับเปิดโดนปุ๊บฝั่งตรงข้ามมีโอกาสเสียแฟตสูงแต่ว่า
Never waste a breath.
ณ meta ตอนนี้ที่ปอนได้ทดลองมานะครับ sup tank ยังไม่สุดครับ รู้สึกว่าณตอนนี้ sup poke เก่งมากครับ
รู้สึกมันบางไปอะพี่ซับแทง
ใช่มันบางไปบางไป เขาต้องปรับอีกนิดนึงอ่ะคือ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 
เพราะตัวอื่นมันแรงไปปะหรือว่ามันบางไป
คือพี่ไม่รู้เหมือนกันว่า status ของฝั่งแทงมันมันมันอ่อนไปหรือว่า ตัวอื่นมันเก่งกันไปเฮ้ยดึงจะมาแล้ว
ยาสุโอหาย
This is my path.
มามาแล้วนะ
I lend my aid.
กำลังไปนะกำลังไปนะกำลังไปนะ
First blood. Enemy slain.
This is my path.
Sup จานทำไงครับ <laughs> จบแล้ว
อะไรนะซับจาง เดี๋ยว
Support อะเป็นเกมเนี้ยเป็นอะไรที่สนุกมากนะเว้ย คืออย่างตอนอย่างตอนที่ PODS เล่นอย่างเงี้ยถ้า PODS เล่นกับดูโอที่มาเป็น carry PODS จะบอกเขาเลยว่าเฮ้ยมันมีตรงนี้แล้วจังหวะนี้มันได้แล้วอย่างเงี้ยเออ มันเป็นเกมที่ใช้ mechanic ในการเล่นแอบแอบแบบสูงนิดนึง
It must be
เห็นไหมเห็นปะบิดแข้งอ่ะเป็นตัวที่ชนะทางโซลกะแต่ทำไมเขาเล่นแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะแพ้ PODS เองเห็นปะเพราะว่า เราอ่ะรู้ mechanic และรู้ว่าหน้าที่ตำแหน่งของตัวเรามันควรยืนตรงไหนมันควรทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วบวกกับ carry อ่ะเขาก็ค่อนข้างจะเล่นดีเพราะฉะนั้นน่ะเหมือนที่ PODS บอกว่า carry จะเก่งได้ carry จะเกิดแบบเกิดแบบเอาไม่ลงเลยขึ้นอยู่กับ support ด้วย
They will go
support เปรียบเสมือนนกเอี้ยงที่คอยเลี้ยงควายเฒ่า carry เป็นควายเฒ่าไปก่อนเออพอแบบเกิดแล้วปุ๊บก็เป็นควายธนูอะแบบชนปุ๊บตายปั๊บอะไรเงี้ยเออ
This is my path.
เพราะฉะนั้นการเล่นเราต้องแบบรู้รู้ก่อนว่าตัวเราทำอะไรได้ ตัวเราเบาเปาะเรื่องไหน แล้วเราก็จะชนะเลนเขาครับ อันนี้คือ tip and trick นะ
For life. To heal and protect.
<laughs>
Never waste a breath. Say no serenity.
อยากรู้ว่ามันต่างจาก ROV มากไหม คนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แล้ว
Well.
มาจาก ROV เนี่ย ค่อนข้างจะต้องแบบแอบปรับตัวเยอะนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องศึกษาจังหวะการเข้าของตัวละครใหม่ ตัวละครบางตัวใน L เป็นตัวละครที่สามารถ cancel animation ได้ การ cancel animation คือการที่แบบว่ายึกๆที่เราทำให้แบบว่า
Mind.
ตัวเรามันปล่อย skill เร็วขึ้น หรือว่าแบบว่าบางตัวอย่างเงี้ยมันเช่นฟิออล่าอะไรเงี้ย มันจะมีการ cancel
On my way.
animation ที่มันไม่เหมือนกันนะอย่างคามิวอะไรเงี้ย คลิปอธิบาย item ทำไปแล้ว PODS เปรียบเทียบให้กับ ROV เลย ลองไปกดดูใน playlist ของ LOL Wild Rift ได้เลยครับ
Enemy slain.
ทำแล้วทำเลย PODS เอามาเปรียบให้ทุกสายเลย สายมีรองเท้ามีสายตีสายแท้งเอามาใครที่เล่นเคยเล่น ROV แบบดูน่าจะอ๋อเลยอ่ะเพราะ PODS เปรียบเทียบดูเลยว่าเนี่ยมันคล้ายกับ item ชิ้นนี้นะใน ROV อะไรเงี้ย
On my way, the dragon has spawned.
Gracefully. For the
เสียฮิวฟรีเฉย
For peace of mind.
<laughs> เอาจริงมัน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 คือเลนนกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่าครับเชื่อ PODS เชื่อ PODS
Enemy slain. Killing spree.
ไหนเห็นปะเห็นความสามารถโซลกะยังเห็นยังเห็นยังเห็นยังฆ่าไม่ตายยังตราบใดที่เรายังคือตราบใดที่โซลกะยังยืนอยู่มันคือถังฮิวเคลื่อนที่ครับ
Double kill.
เห็นปะเมื่อกี้โอลาฟจะตายจะตายเห็นปะพี่วิ่งไปฮิวพี่วิ่งไปฮิวกลับให้โซลกะเลยไม่ใช่ sup ที่ต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ในกลางวงแต่ต้องอยู่หลังจาก carry อีกอ่า
Gracefully. What must be done.
จะสู่หาย
เนี่ยจังหวะแบบนี้สมมติถ้าเขา creep ดันมาอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านอ่ะลา creep ได้นะครับไม่ต้องงกขนาดนั้นดีกว่าเราไม่ได้ตังค์
By the tide of this hour.
ครับ เฮ้ยเฮ้ยพอจะกลับบ้านไปเอา Ardent Censer ก่อนนะครับ Ardent Censer คือเนี่ยไอ้เจ้าแดงๆเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยคราวนี้เวลาเราฮิวหรือว่าเราสร้างเกาะ
For peace of mind.
ใส่แชมเปี้ยนมันจะทำให้แชมเปี้ยนของฝั่งเราตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยอ่า พี่กำลังจะทำตำรา support กับ carry อยู่ไงจะตั้งชื่อว่าตำรานกเอี้ยงเลี้ยงควายดาว
This is my path.
The Rift Herald has spawned. Ally slain.
อืมไม่ทัน
คือฮันนี่ฟูดอะครับถ้าเล่นเป็นจริงๆนะไม่ไม่จำเป็นต้องให้ เอ ดี เก็บนะครับเราไปเก็บเองเพราะว่าเวลาเราฮิวเราเสียเลือดแล้วเราฮิวให้ เอ ดี กลับก็ได้
For peace of mind.
อันติไปแล้วนะเขาไม่อยู่นี่หว่าลืมไป
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจัดการไปเลยลูก
Rampage.
ลืม
ควายเท่าควายเท่าสุดยอดมาก
Killing spree.
แล้วก็
ควายธนูแล้วพี่
อย่าลืมอย่าลืมใช้อย่าอย่าลืมใช้ trick แบบนี้นะครับเขาไม่อยู่บ้านวิ่งไปตีฮันนี่ฟูดเขาทิ้งเลย เออเขาจะได้ไม่มีฮันนี่ฟูดใช้ครับเวลายืนเลนนะ เป็นการสร้างความเป็นต่อนะครับ
Your team has slain the Rift Herald.
ใช่ครับ ulti คือการ heal ทั้ง map
For peace of mind.
รอคาทัดอะพี่ <laughs>
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะอย่างโซลกะเนี่ย skill หนึ่งของเธอมันคือการทำฝนดาวตกฝนดาวตกถ้าเราใช้ใส่อ้าใช้ใส่โดนแชมเปี้ยนเนี่ย เธอเนี่ยจะได้รับการรีพลังชีวิตด้วยนิดนึงเห็นปะมันจะรีค่อยๆรีเรื่อยๆเห็นไหม แต่คราวเนี้ย ไอเวอร์ชันเนี้ยมันถูกปรับมาถ้ามันใช้ครบสามครั้งปุ๊บ ครั้งที่สามเนี่ยฝนดาวตกมันจะใหญ่เว้ย ใหญ่แบบใหญ่เลยอะ และให้ผลมากขึ้นนอกจากนั้นมันจะมีสถานะของ passive ที่ทำให้ เมื่อตัวเราเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
Protect.
เมื่อตัวเราเนี่ยมีสถานะ เวลาเราใช้ฝนดาวตกโดนเนี่ยเราจะฮิวแรงขึ้นนะครับ การฮิวของเราจะส่งประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้เราอิงจาก พี ซี นะปอนยังไม่ได้อ่าน skill ในเวอร์ชัน Wild Rift เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเหมือนกันครับ
For peace of mind.
เพราะรู้สึกว่าเวลาใช้ฝนดาวตกโดนแล้วฮิวแรงแรง
Where?
ส่วน skill สองนั่นคือการ heal แต่การ heal ของแต่ละครั้งของเราเนี่ยเราจะต้องใช้พลังชีวิตของเราในการ heal นะฮะ skill สามคือการปล่อยวงพื้นไอ้วงเนี้ย พอปล่อยไปปุ๊บครั้งแรกจะโดนใบแต่ถ้าเขายังไม่ออกแต่ว่าถ้าเขายังไม่ออกจากวงเนี่ย เขาจะถูกตรึงร่างไว้อยู่กับที่คือเขาจะขยับไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นอ่ะมันสามารถใช้ดักศัตรูได้แบบดักให้มันมาโดนพอดีอย่างเงี้ยเออ ulti คือการกด heal ทั้ง map นะ
I lay my They will go no further.
เอ อ เวลาจริงๆถ้าเราเจอบิดแข็งอะพยายามคุมหวานสองสองจุดเนี่ยไว้นะเนี่ยสองจุดที่ปอนลากให้ดูเห็นปะเนี่ยสองจุดเนี้ย
Danger. Enemy slain.
มันจะทำให้เราอะรอดจากบิดแข็งได้บิดแข็งชอบเล่นสายซุ่มนะ
On my way. On my way.
ถ้าริวจะตายริวกรีดดังๆจะได้ฮิวถูก
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ่ะ
เออกรีดเลย
โอ้
พี่โม
เดี๋ยวนะ
This is my path.
The dragon has spawned.
เห็นปะ
First turret destroyed.
แค่ position ถูก ไฟเปลี่ยนเลย เห็นยัง
Rampage.
อย่างเงี้ย เวคนที่เขาเล่นเป็นนะฮะ
Gracefully.
เก็บบอลลี่
สวัสดีครับ
Your team has slain the dragon.
To heal and protect.
เตือนเตือนเตือนป๊อตด้วยป่ะครับป๊อตก็ลืม
Engage.
I heed their call.
คือโซลกา skill ดาวตกมันอะไม่ไม่ได้ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับไม่ได้แรงเหมือน พี ซี นะที่เขาจะไปยืน top กันได้อะ มันเป็น support ที่เป็น
Enemy turret destroyed.
support เลยอะนะ
พีซีมันมันมันแรงไปอะพี่
เนี่ยนิ่งนิ่งนิ่งเห็นปะเขาจะโดนตึงล่างเห็นยัง
พีซีผมว่ามันแรง ไปอะ
Baron has spawned. Ally slain.
แต่ mana เราหมดวะ
Unstoppable. Shut down.
อ้า
Enemy slain.
ฝั่งนี้นึงเลือดหมดฮิวไม่ได้เว้ย
Ally slain.
To heal and protect.
ชิบหายละ จิตวิญญาณ support ควายเท่ารอดกเอียงด้วย ควายเท่า ควายเท่าควายเท่ารอด้วย
There.
กลับก่อนก็ได้ครับกลับก่อนก็ได้เพราะว่า mana เราหมด
เอาเล่นไหม เอาเล่นไหม
แล้วก็สิ่งที่ป๊อตจะเจอคนเล่นแบบนี้บ่อยมากคือตัวรู้ว่าตัวเอง mana หมดหรือว่ารู้ว่าประสิทธิภาพของเรามันไปสุดได้แค่นั้นแล้วอ่ะเช่นแบบตอนนี้ไม่เหลือ mana ที่ใช้ skill อะไรเลยเว้ยแต่ไม่กลับบ้านอ่ะเจอแบบยืนแบบ carry มากับฉัน carry มากับฉันอันเนี้ยไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ถ้าทิ้งได้ทิ้งเราบอกเราติ๊กถอยได้เลยบอกถอยถอยถอยครับแบบให้เขารู้ว่าเฮ้ย mana เรามันเรา mana เรามันไม่พร้อม fight แล้วอ่ะเขาจะได้ถอยเขาจะได้ถอยนะไม่งั้นถ้าเขาเห็นว่าเราอยู่เขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราพร้อมเราพร้อมสู้เราพร้อมเราเราพร้อม support เขาได้อยู่นะ เออป๊อตเจอแบบนี้บ่อยมากไม่ต้องใครมากเนี่ยไอริวเลยเล่นกับป๊อตอยู่เนี่ยก็เป็นฮะจนป๊อตบอกว่ามึงไม่มี mana มึงอยู่ทำไมวะมึงจะอยู่ตีธรรมดาเหรออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะ
Lend my aid.
โอ้ยล่าง
Bottom turret is under attack.
เวนไม่อยู่นะพี่ผมกำลังวิ่งไปช่วยกำลังวิ่งไป
อ่ะจะโซ่จะฆ่าลักษณะเหรออ่ะฆ่าเลยอยากฆ่าฆ่าเลยเอาเร็วฆ่าเร็ว
Under attack.
ฆ่าเร็ว
Enemy slain.
เร็ว อ่ะอ่ะมึงฆ่าให้มึงฆ่ามึงฆ่ามึงฆ่าอีกให้ฆ่าวงอีก
Slain.
สิบรอบอ่ะ
Shut down.
อ่ะนั่นแหละเป็นไง
Enemy slain.
<laughs>
Enemy slain.
บอกว่าอยากฆ่าให้ฆ่าแล้วฆ่าให้ได้แล้วกัน
I lend my aid. I heed their call.
Enemy turret destroyed.
อาฮิวผิดคนน่ะ
รักไม่ถอยรักรักรักถอย โดนละ
Retreat.
ไม่ละ มันอยู่ที่โทรศัพท์ว่ะ
เฮ้ยพี่ถ้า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 ซิงค์มันออกไอเวทติดคีอ่ะมันจะติดคีป่ะพี่พิษ
ครับ สงสัยอยู่เหมือนกันลองลองออกดูดิ
ลองไหม
เออเอาเลย
This is my
เวทติดคี
แต่ว่ามันมันจะต้องเลือดต่ำกว่า
เอาอ่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ผมว่าแปลก
พี่อยากลองเหมือนกันพี่สงสัยเหมือนกันเว้ย
เออว่ะ
กำลังแบบ เฮ้ยมันติดปะวะอะไรกันกำลังสงสัยว่ามันติดปะวะ
ผมเออผมว่ามันคิดออก พี่ถ้ามันติดคือมันติดรัวๆนะ
อืม
อ่ะผมออกมาแล้ว ออกพี่เดี๋ยวแทง
I lend my aid.
พี่ว่าอาจจะติดเว้ยเพราะว่าพิษก็คือเวทอะ
มังกรอีกสามวิพี่
ซึ่งการเล่นสไตล์แบบนี้มันจะต่างกับเวลาปอเล่นโซน่านะโซน่าปอจะเล่นเป็น sup poke ก็คือจะเน้นแบบว่าเน้น poke ไปเลยอย่างเงี้ยคิวได้ก็คิวลาดได้ก็ลาด
เฮ้ยพี่ ติด
ติดใช่ปะ
ติดติดคี ติดแบบรัวๆพี่
ก็แปลว่าของมันน่าจะเหมาะกับช่วง
ผมลองกับผมลองกับไอ้นี่แล้วผมลองกับคีปแล้วคีปมันติดรัวๆเลย
ของน่าจะเหมาะประมาณชิ้นที่สี่อะ
Your team has slain the dragon.
ออกของแท้งมาหรือว่าแบบขาดอะไรอย่างเงี้ยลองดูลองดู
เออว่ะได้ของใหม่แล้ว <laughs> ติดคีได้
I heed your call.
แล้วมันได้มันได้เลือดด้วย
Never waste a breath.
ดีอยู่
อ๋อจริงๆปักวอร์ดอะปอนก็อยากจะสอนเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเหมือนที่บอกครับเขายังไม่ทำโหมดไอ้นี่ออกมา
Turret destroyed.
เขายังไม่ทำโหมดบวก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 ได้บวกได้ อย่า อย่าอย่าทำอะไร carry ฉันตราบใดที่ฉันยังอยู่ carry ต้องไม่ตาย
พี่ติดคีตายหมดเลย
Killing spree.
เออตราบใดที่ฉันยังอยู่
พี่พี่ติดคีอ่ะดูดิ
Full kill.
ดูมันติดคี
Rampage.
ตายหมดเลยติดคีเวทไอ้บ้า
พี่ว่าแม่ง work ว่ะ
เฮ้ย
เหมาะกับซิงไง
ของหมด ติดคีตาย
เอาเลย
The enemy turret destroyed.
ติดคีได้ เมื่อกี้มันติดคีตายเลยอ่ะพี่
แต่ตอนนี้พี่พี่พี่ว่าพี่จะฮิวเต็งตายแล้วตรงนะ
คีแบบอย่างแรงอ่ะ
ขอไปเอาผลไม้ก่อน ไอเรื่องปักหวาดเนี่ยเดี๋ยวสอนที่หลังนะเพราะว่ามันยังสร้าง
Enemy slain.
map ไอ้นี่ออกมาไม่ได้อะสร้าง map ที่แบบให้เราใช้ skill รัวๆอย่างเงี้ย มาละ
For peace of mind.
วิ่ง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 
บ้านร้อนไหมอ่ะ นะ
Retreat. Killing spree.
ติดคี
Unstoppable.
มันติด คีอีกแล้ว
Enemy turret destroyed.
เลือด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 
Triple kill.
แล้ว
Unstoppable. Enemy turret destroyed.
เนี่ยเห็นปะ ถ้านกเอี้ยงเราเกิดแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมันก็จะเล่นง่ายหน่อย
Eight.
เอ้ยไม่ใช่ถ้าควายเฒ่าเราเกิดแล้วอะ นกเอี้ยงคือตัวเราลืมไปฮะ
อืมได้ของใหม่แล้วพี่ <laughs> ของจริงใหม่ ถ้า LOL มี refresher นะ โอ้ อันนั้นอันนั้น